คือช่วงนี้นะฮะ ก็เป็นช่วงของ Resident Evil Village นะครับผมก็เป็นภาคที่ แปด แล้วของซีรีส์ Resident Evil นะฮะ ก็ซีรีส์นี้ก็โด่งดังมาตั้งแต่ผมยังเด็กๆเลยนะครับ จนกระทั่งเนี่ย ตอนนี้โตและอายุจะ สามสิบ อยู่แล้วนะครับผม ปัจจุบันก็ยังไม่กล้าแม้แต่จะจับจอยขึ้นมาเล่นเลย มีภาคเดียวที่กล้าเล่นนะ คือภาค ห้า นะครับ ภาคนั้นมันที่สุดแล้วนะ มันไม่ใช่เกมแบบแนว horror เลย มันคือเกมแอคชั่นนะครับ แต่พอเป็นเกมแนว horror เนี่ย ผมจะเป็นสายที่นั่งดูอย่างเดียวนะครับ คือตั้งแต่สมัยผมเด็กๆแล้ว ตั้งแต่แบบ หกเจ็ด ขวบเนี่ย ก็นั่งดูแบบว่าพี่ๆที่ร้านเกมเนี่ยเล่นนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกสนุกกว่านะครับ แล้วก็เล่นเองเนี่ยไม่กล้าแน่นอนนะฮะ เล่นไปแป๊บๆก็คือขอเปลี่ยนเกมแล้ว อ่ะ เอาเป็นว่าเรามาพูดกันถึงคลิปนี้กันดีกว่าว่าเราจะมาวาดอะไรกันนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอโทษทุกคนไว้ด้วยนะฮะว่าที่หายไปหนึ่งเดือนเนี่ยคือผมเจอกับเหตุการณ์ที่กระทบต่อจิตใจของผมนะฮะ ซึ่งผมขอไม่พูดถึงแล้วกันว่าเป็นเรื่องอะไรนะ แต่ว่าก็ขอโทษจากใจจริงเลยนะครับ ก็คลิปนี้กลับมาวาดรูปกันอีกแล้วนะฮะ จุดเริ่มต้นมันคือฉากนี้เลยครับผม ฉากที่ลูกสาวของคุณแม่แวมไพร์นะฮะ ก็จับตัวเราไปนะครับ ซึ่งผมรู้สึกถึงความแบบ <tsk> โอ้ย <chuckles> มันทำไมมันถึงดีขนาดนี้นะฮะ <chuckles> มันเป็นตัวละครแนวที่ผมชอบมากนะครับผม เป็นแนวแบบกอธิก หลายคนจะงงว่ากอธิกคืออะไรนะฮะ คือถ้าพูดกันง่ายๆมันคือเป็นศิลปะที่มีความเศร้าปนอยู่นะครับ ความเศร้าความหม่นหมอง ซึ่งมันจะอยู่ในช่วงยุคของศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบหก นะครับผม คือพูดง่ายๆเลยก็คือช่วงยุคเดียวกับ เอ่อ แดร็กคูล่า นะครับ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมหนังแวมไพร์หลายๆเรื่องนะครับผม มีการตกแต่งพระราชวังหรือปราสาทที่เหมือนกับเกม Resident Evil Village นะฮะ แล้วก็มีการแต่งตัวที่แบบดู dark นะฮะ ดูโกธิก ดูแบบ เออ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ มันก็คือแบบเป็นความเศร้าความหม่น มันคือแนวโกธิกนั่นแหละนะ มันก็คือเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับแวมไพร์นะฮะ เนี่ยฮะ พอไม่ได้อัพคลิปนานนะ ก็พูดเยอะไปหน่อยนะครับผม เอาเป็นว่าผมคิดถึงทุกคนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมจะวาดรูปลูกสาวคุณแม่เนี่ยออกมาเป็นยังไงกันนะครับผม อ่ะ ไปดูกันเลยครับเอาจริงๆผมแยกไม่ออกเหมือนกันครับว่าตัวที่ผมกำลังจะวาดเนี่ยคือเบลล่า คริสซันดา หรือเดเนล่า นะครับ เพราะมันเหมือนกันหมดเลย <chuckles> แยกไม่ออกจริงๆ เอาเป็นว่าตัวไหนก็ได้นะครับผม เอาเป็นว่าวาดลูกสาวคุณแม่แล้วกันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันแบบแรกเลยดีกว่าว่าวาดออกมาเป็นยังไงนะครับ ในแบบแรกที่วาดเนี่ยเรียกว่าสเก็ตก็ได้ครับผม คือตอนนั้นน่ะไม่รู้จะวาดอะไรจริงๆฮะ คือตัวอย่าง Resident Evil แปด เนี่ยมันเพิ่งมาเลย ก็เลยลองสเก็ตภาพดูว่า เอ๊ะ ถ้าเราวาดออกมาเนี่ยมันจะออกมาดีไหม หรือออกมาแบบเจ๋งหรือเปล่านะครับผม ซึ่งเป็นธรรมดาฮะ การวาดครั้งแรกเนี่ยมัน เหมือนเป็นการฝึกซ้อมมากกว่านะครับสำหรับผม คือตัวผมเองเนี่ยผมไม่ค่อยที่จะพอใจกับการวาดครั้งแรกทุกครั้งเลยนะฮะ ต้องมีการซ้อมเป็นแบบบางที สิบ ดราฟต์นะฮะ กว่าจะ อ่า อัดคลิปแล้วเอามาตัดต่อให้ดูนะครับ เนี่ยฮะ คือผมรู้แล้วว่าถ้าลงสีไปอ่ะมันก็ไม่รอดนะฮะผม ก็เลยวาดใหม่ดีกว่านะ มาดูการวาดครั้งที่สองกันดีกว่าครับผม ครั้งที่สองเนี่ยก็ลองสเก็ตแบบว่าเป็นหน้าตรงดูนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบ สี่สิบห้า องศานะครับผม เพราะว่ามันง่ายสุดนะ ครั้งนี้ก็ดีขึ้นกว่าครั้งแรกนะครับผม เห็นไหมครับว่าการวาดรูปเนี่ยครั้งที่สองเนี่ยมันก็ดีกว่าครั้งที่หนึ่งเสมอนะครับผม ครั้งที่สองเนี่ยก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานิดนึงฮะ มีการปรับ อ่า สีหน้าท่าทางให้ดูแบบว่ามีความ มีความแซ่บขึ้นมาหน่อยนะฮะ มีความแบบ เอ่อ เซ็กซี่ขึ้นมานิดนึงนะครับผม นะ มีการแต่งตาลงเงานะครับผม อ่ะ คราวนี้ลงสีไปนิดนึงเพื่อให้รู้ว่า เออ สีที่เราจะใช้เนี่ยมันเข้าหรือเปล่า มันดูแมทช์หรือดูเหมาะกันหรือเปล่านะครับผม ซึ่งโดยรวมเนี่ยต้องบอกเลยว่ายังไม่พอใจนะฮะ ยังไม่พอใจแบบมากๆเลย เพราะว่ารู้สึกว่า มันยังไม่สวย มันยังไม่เหมาะที่จะเอามาลงคลิปนะ เอามาทำเป็นคลิปนะครับผม นี่ฮะ เห็นไหม มัน ยังรู้สึกว่า ธรรมดาไปนะครับผม ในครั้งที่สามเนี่ยผมวาดเป็นแนวตั้งนะครับผม ก็คือกะแค่ซ้อมจริงๆ กะแค่สเก็ตจริงๆนะ แต่ว่าวาดไปวาดมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าครั้งที่สามเนี่ย มันดูดีขึ้นนิดนึงนะฮะ รู้สึกชอบมากขึ้นกว่าสองครั้งแรกเยอะเลย แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันธรรมดาไปอยู่ดีนะครับ เพราะว่าครั้งนี้ผมลองสเก็ตเป็นแนวแบบขาวดำดู เพราะผมอยากลงสีแบบแนว Grayscale Paint นะครับ เพื่อให้มันแบบดูหม่นหมองดู dark ขึ้นมาหน่อยนะฮะ แต่ก็ยังถือว่าไม่พอใจฮะ อันนี้คือผมรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า แต่ก็เอาลง ไอ จี ไปนะ อย่างที่เห็นนะ ในทุกๆครั้งเนี่ยมันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ผมเลยคิดว่าครั้งต่อไปเนี่ยมันต้องใช่แน่ๆเลย มาดูครั้งที่สี่กันบ้างนะครับผม ครั้งที่สี่เนี่ยผมรู้สึกว่า มันดีกว่าทุกๆครั้งที่วาดมาเลยนะฮะ จนคิดว่า มันเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าวะที่วาดภาพนี้นะครับผม <laughs> ครั้งที่สี่เนี่ยก็ จากการที่ได้เรียนรู้ความผิดพลาดของทั้งสามครั้งมาแล้วนะฮะ ครั้งที่สี่เนี่ยมันก็เอา ความผิดพลาดหลายๆครั้งเนี่ยมาปรับปรุงนะครับ เพื่อให้มันออกมาดีขึ้นนะ จะเห็นได้ว่าครั้งที่สี่เนี่ยเส้นสวยมาก ชอบมากนะครับผม ผมใส่แฮชแท็กว่าคืนนี้เส้นสวยเลยนะ ตอนแบบว่าลงในสตอรี่ ไอ จี นะครับ ด้วยช่วงเวลานั้นเนี่ยผมกำลังฝึกเทคนิค อ่า Grayscale Paint นะครับ Grayscale Paint คืออะไร Grayscale Paint คือการลงสีแบบทำเป็นภาพขาวดำขึ้นมาก่อนนะฮะ แล้วค่อยใช้ layer ที่เป็นโหมด Color เนี่ยลงสีลงไปนะครับ ซึ่ง ซึ่งมันเป็นวิธีการลงสีแบบ อ่า เทคนิคแบบสีน้ำมันสมัยก่อนนะฮะ แล้วเอามาประยุกต์ใช้กับการลงสีแบบ ซี จี Painting นะครับ ซึ่งมันมีมานานมากแล้ว แล้วผมเนี่ยเพิ่งมาหัดใช้นะฮะ ไว้เก่งเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวมาสอนนะครับผม อ่ะ ก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนของการตัดเส้นนะครับ ต้องบอกเลยว่า โอ้ย เส้นสวยมากฮะ รอบนี้ คือมันดูแบบ มันมีความลื่นไหลนะครับผม มันลื่นไหลอย่างที่ผมแบบไม่เคยวาดได้มาก่อนเลย อาจจะฟลุกก็ได้ฮะ รอบนี้นะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่โดยรวมคือชอบมาก เมื่อตัดเส้นจะเสร็จแล้วนะครับผม ก็ อ่า ลงสีเบื้องต้นก่อนเลยนะฮะ ก็คือลงเป็นแบบขาวดำก่อนนะฮะ แต่อันนี้คือมันอาจจะไม่ขาวดำเลย แต่เป็นแบบขาวครีมนะฮะ เพราะว่าอยากให้โทนสีมันดูแบบว่าเหมือน Resident Evil Village นิดนึง ซึ่งการลงสีแบบ อ่า Grayscale แบบเนี้ย มันจะทำให้เราเห็นถึง อ่า แสงเงาที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพราะบางทีเนี่ย ถ้าเกิดเราลงสีพื้นไปเหมือนสมัยก่อนที่ผมทำเนี่ย เวลาลงเงาเนี่ย มันจะดูไม่ค่อยออกในบางจุดนะฮะ ว่าเงามัน มันเฉลี่ยเท่ากันหรือเปล่า หรือเงามันเข้มมันอ่อนอะไรยังไง อะ ว่ากันไปนะฮะ แต่คราวนี้ก็คือลงแบบ Grayscale Paint นะครับผม ก็คือลงสีแบบขาวดำก่อน แล้วค่อยเอาสีเนี่ยทับลงไป เห็นไหมครับ แต่ผมจะแยก layer ผมไว้ต่างหากนะ เพราะว่าบางทีมันแบบ มันไม่โดนใจฮะ มันไม่ถูกใจ ก็คือต้องมีการแก้สีอะไรนิดนึง คือข้อเสียมันคือมันแก้สียากนะครับ เวลาลงแบบ Grayscale Paint บางส่วนที่จะแก้บ่อยๆ อย่างเช่นผมเนี่ย ก็จะต้องแยก layer เอาไว้นะฮะ ในส่วนของรอยสักที่หัวเนี่ย ผมใช้วิธี trace เอาฮะ trace เอาจากเว็บ อ่า ขายอุปกรณ์คอสเพย์ของต่างประเทศนะครับผมนะ เพราะว่าผมก็หาแบบชัดๆไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็เลยแบบว่า trace เอาเลยฮะ เพื่อความรวดเร็วฮะ แล้วก็แม่นยำด้วยนะครับ มันจะได้ออกมาเหมือนเป๊ะๆเลยนะฮะ นี่ฮะ โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ ก็ลงรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับผม ลงพวกเงาชั้นที่สองนะครับผม แล้วก็พวกแบบ อ่า texture ตามผิวต่างๆของตัวละครนะฮะ ในภาพเนี้ยผมเป็นครั้งแรกเลยที่ผมจัดแสงให้มันแบบเหมือนแสงผีอะฮะ ให้แบบไฟมันส่องมาจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะฮะ มันจะเหมือนแบบเอาไฟฉายส่องหน้า ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่เคยลงสีกับแสงที่จัดแบบนี้เหมือนกันนะฮะ นี่เป็นครั้งแรกเลย แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากนะครับ มันออกมาพอใจมากๆในภาพนี้นะ เป็นภาพที่ผมรู้สึกว่าผมทำมันออกมาได้ดีนะครับ ได้แบบพอใจที่สุดเลย โอเค ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ การวาดลูกสาวคุณแม่จากเกม Resident Evil Village นะครับผม คือตอนนี้ผมก็ติดตามดูของช่อง Hard Rocker แบบสนุกสนานมากๆเลยนะครับผม อ่ะ ก็การวาดลูกสาวคุณแม่ในคลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมนะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ